ลวงพี่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องหลวงพี่บวชนานหรือ,อยังครับอาทิตย์กว่าแล้วโยมโอ้กะที่บวชแล้วมั้งครับไม่ใช่กล้วยบวชชีโยมเอ้ยรอเล่เป็นพระเล่นมุกไม่ผิดศีลเหรอครับถ้าบาปโยมน่าจะล่วงหน้าไปนรกก่อนอาตมาแล้วแหละลงมาสักขนาดนี้แล้วหลวงพี่จะบวชนานไหมครับ 1, สักหนึ่งพันษาหน่ะแหละโยมเพื่อนโอ้นี่กะจะลงแข่งศึกชิงเจ้าอาวาสเลยนะครับเวทีนี้เลยผมจำได้ พยายามข่มอารมณ์ไว้อยู่นะเป็นพระนี่มันยากจริงๆเรพี่สู้สู้สู้อะไรล่ะโยมมึงกวนกูเ,เ,เป็นพระพูดไม่พอเลยนะคบอตาตมาจ,จะพิมพ์ว่ากวนอูโยมช่วงนี้ติดสามก,ก๊กม<อ>ิตรบ,บาดสนุกไหมครับจะเอาอะไรมาสนุกล่ะโยมมันเป็นกิจของสงฆ์เอาเดีเ๋ยวกไปขบวนเฉยๆเ,เลยเหรอครับ นี่มนต์จะใส่บาทนั่นแหละไอ้หลวงพี่ไม่คุยกับหลวงพ่อหลวงตาในทีมบ้างหนอคระเป็นทบาทไม่ใช่พับจีนะโยมต่างคนต่างเดินได้ไม่ต้องคุยกันหรอกแล้วเวลาฉันข้าวหลวงพี่เลือกได้ไหมครับมาถามจริงๆนะโยมสงสัยขนาดนี้ทำไมไม่มาบวชเองวะรับโยมอาตมาพิมพ์ตกผมศรัทธาในหลวงพี่ไปใน เลือกได้สิโยมถ้าต้องฉันทุกอย่างที่อยากโยมตักบาทไม่ใช่เลอครับเลือกว่าจะแดกหรือไม่แดกนี่แหละโยมเอ้ยเอาละไหนๆก็ถามมาขนาดนี้โยมอย่าลืมเลือกซะด้วยนะเลือกอะไรล่ะครับลวงพี่เลือกว่าโยมจะไปขุมไหนมาบาลล็อกคอรอไว้แล้วล่ะ